กันในวันนี้ถือได้ว่าเป็นปมร้อนนี่เลยค่ะ มาเฟียต่างชาติ กลืนเกาะภูเก็ต เครื่องหมายคำถามหรือไม่ ปฏิบัติการล่าสุดที่ตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับบกปทสนะคะไปจับกุมเครือข่ายที่จังหวัดภูเก็ต มูลค่าความเสียหายที่เราไปรวบรวมได้เนี่ยหลักพันล้าน ถ้าพูดเป็นภาพใหญ่คุยกับท่านผู้กำกับกริชต่อนะคะ นี่ถือได้ว่าเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดเลยไหมในภูเก็ต หรือมีใหญ่กว่านี้
จากจำนวนผู้ต้องหาที่เราดำเนินคดีนะครับจากความเชื่อมโยง จากบริษัทบัญชีที่เราขยายผลออกไปเนี่ยผมนำเรียนว่าตอนนี้เป็นถือว่าเป็นเครือข่ายใหญ่สุดนะครับเครือข่ายใหญ่สุดแล้วก็มีการถือครองอสังหาเนี่ยมูลค่ารวมกันเนี่ยพันกว่าล้านนะครับ
อืม พันกว่าล้าน
ใช่ครับ
เออคือถ้าเราเราวาดภาพเป็น feel แบบภูเขาน้ำแข็งเนาะอันนี้คือไม่ใช่แค่ยอดใช่ไหมคะ
ใช่
นี่คือแทบจะเป็นฐานใหญ่ๆของของเขาเลย
เนื่องเนื่องจากอาจจะด้วยตัวบริษัทบัญชีอะครับเขาเขามีฐานลูกค้าจำนวนมาก
อืมอืม
ทำให้ทำให้เครือข่ายเนี่ยขยายใหญ่ออกไปแต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังเห็นเครือข่ายอื่นๆอีกนะครับ แต่อย่างที่นำเรียนช่วงต้นรายการว่าในอันเนี้ยมันมีจำนวนคนที่เกี่ยวข้องเยอะจริงๆ
ถ้าพูดเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยเราพอจะบอกได้ไหมคะว่าในภูเก็ตเนี่ยมีเครือข่ายขบวนการนอกรีดเนี่ยประมาณสักกี่กลุ่มได้
อ่า ตรงนี้ผมขอเอาไว้ก่อนดีกว่าครับเพราะว่าเพราะว่าเรายังต้องทำการดำเนินคดีต่อนะครับ
อ่าอ่า อ๋ออาจจะต้องต้องขยายผลไปใช่ไหมคะอย่างล่าสุดอันนี้ก็คือเครือข่ายนี้เนี่ยนอกจากมีการไปจ้างนอมินีชาวต่างชาติเอ่อนอมินีคนไทยใช่ไหมคะมาทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ
ใช่ใช่ใช่ครับ คนไทยครับ ครับ
มีไปกว้านซื้อที่ดินด้วยเรื่องของที่ดินเนี่ยเยอะขนาดไหนคะ
ถูกต้องครับ ที่ดินครับจากที่เราตรวจสอบพบนะครับ เราพบว่าที่เป็นตัวที่ดินเนี่ยไม่รวมสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะครับ จำนวน สี่สิบสามแปลง พื้นที่รวมเนี่ยประมาณยี่สิบสี่ไร่ในในส่วนนี้ราคาประเมินไม่รวมสิ่งปลูกสร้างเนี่ยประมาณสองร้อยล้านบาท ในขณะเดียวกัน
อืม
ที่ผมนำเรียนว่าตัวผู้ต้องหาชาวรัสเซียนะครับที่ทำอสังหาเนี่ย มีการก่อสร้างคอนโด เพื่อขายนะครับให้กับชาวต่างชาติด้วยกันเองเนี่ยถึงสามโครงการนะครับโครงการใหญ่ๆตรงตรงนี้มีห้องห้องชุดเนี่ยรวมถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกห้อง นะครับมูลค่ารวมเนี่ยราคาที่เขาประกาศขายนะครับรวมๆกันแล้วเนี่ยพันกว่าล้าน
อันนี้คือสามโครงการ
ถูกต้องครับ
เป็นแบบเป็นวิวสวยเลยไหมคะวิวทะเลด้านหลังภูเขาอย่างนี้เลยไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็มีมีสระว่ายน้ำนะครับ คือเรียกว่าเป็น เป็นคอนโดหรูนะครับตั้งไว้เพื่อเพื่อขายกับชาวต่างชาติ
และอันนี้คือเรายึดมาเลย
อ่าในในส่วนนี้ต้องต้องนำเรียนครับว่าการดำเนินการเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่เราดำเนินคดีกับ ผู้กระทำความผิด
อืมอืม
ก็คือเรื่องการได้มา ซึ่งที่ดินโดยมิชอบนะครับตามประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ยในส่วนนี้มีมีโทษความผิดนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ
ค่ะ
มาตรการการบังคับจำหน่ายนะครับในในส่วนนี้เราได้ทำหนังสือถึงกรมที่ดินนะครับ เนื่องจากการที่ต่างด้าวเนี่ยมาถือครองที่ดินโดยผิดกฎหมายเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยจะต้องบังคับให้ขายคืนให้กับคนไทยนะครับเรียกว่าเป็นการคืนผืนแผ่นดินให้กับประเทศนะครับ โดยกฎหมายได้กำหนดไว้ว่าจะต้องขาย ในห้วงเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
อื ม
ไม่เกินหนึ่งปีต้องขายให้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันไม่เกินหนึ่งปีเราจะต้องมีการจัดสรรไอ้ที่ดิน
ถูกต้องครับ
ที่เราไปยึดมาได้ใหม่
ครับ ครับ
อ๋อแล้วยังไงคะเปิดประมูลเหรอหรือว่าหรือว่า
ก็บังคับจำหน่ายครับ
บังคับจำหน่ายคำว่าบังคับจำหน่ายคือ
บังคับจำหน่าย บังคับจำหน่ายเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นมาตรการของกรมที่ดินนะครับผู้มีอำนาจก็คืออธิบดีกรมที่ดินนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งในส่วนนี้ ตัว ต่างชาติหรือนิติบุคคลที่มาถือครองเนี่ยเขาก็จะมีสิทธิ์จำหน่ายเองก่อนนะครับเพื่อโอนโอนกลับมาผู้รับโอนก็จะต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิ์นะครับก็คือบุคคลสัญชาติไทยนะครับหรือนิติบุคคลที่เป็นไทยจริงๆนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเอานอมินีมาอีกนะครับ
อืมอืม อืม
กฎหมายให้เวลา ภายในหนึ่งปีนะครับไม่น้อยกว่าแปดสิบวันแต่ไม่เกินหนึ่งปีช่วงเวลานี้ต้องต้องจำหน่ายให้ได้
อืม
ถ้าจำหน่ายไม่ได้ไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทาง อธิบดีนะครับ ก็จะมีคำสั่งบังคับให้จำหน่าย
ค่ะ
นะครับ
อ๋อแล้วชาวต่างชาติเก้าสิบแปดคนที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายนี้เราต้องผลักดันออกนอกประเทศไหมคะ
เบื้องต้นนะครับเราดำเนินคดีนะครับในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวนะครับประกอบธุรกิจ โดยหลีกเลี่ยงบทบัญญัติของกฎหมายก็คือพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว
อืม
นะครับตามระเบียบเนี่ยเรารายงานไปที่ สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับเพื่อให้พิจารณา ก็จะมีหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการออกวีซ่าให้เขาอยู่นะครับ ซึ่งโดยโดยหลักกฎหมายแล้วเนี่ยเมื่อเขาถูกดำเนินคดีนะครับแล้วก็ถูกพิพากษาเนี่ยนะครับก็จะต้องยกเลิกวีซ่า
อืม
นะครับเมื่อเมื่อมีคำสั่งศาลดำเนินคดีในโทษจำคุกนะครับ ก็จะต้องยกเลิกวีซ่าเมื่อรับโทษเสร็จก็จะต้องถูกผลักดันออกไปครับ
แต่อันนี้ก็ต้องต้องรอให้ให้คดีจบจบสิ้น
ใช่ครับใช่ครับ
จนชนะคดีก่อน
ใช่ครับ
เออเครือข่ายนี้เนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นเครือข่ายใหญ่เนี่ยนอกจากภูเก็ตแล้วเนี่ยเขาเขามีการแบบขยายผลไปยังจังหวัดข้างเคียงหรือว่าจังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆอีกไหมคะ
คนต่างชาติที่เข้ามาประกอบธุรกิจในประเทศไทยนะครับอย่างที่ผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วว่า คนต่างชาติเนี่ยเขาก็จะเลือกเมือง หัวเมืองหลักๆ
อืม
เมืองเศรษฐกิจนะครับซึ่งจากสถิติ ของหน่วยงานรัฐต่างๆก็ดีนะครับหรือจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เราเราเห็นแล้วว่าภูเก็ตเนี่ย มีปัญหาของชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาประกอบธุรกิจเนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่งนะครับรองลงมาคือจังหวัดสุราษฎร์นะครับ
อืม
ลำดับถัดไปก็คือชลบุรีนะครับซึ่งเป็นสถิติ การจด จัดตั้งนิติบุคคลซึ่งสูงขึ้นต้องยอมรับว่าช่วงปีหกหกเนี่ยสูงขึ้นมากอาจจะอาจจะด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเรามีการปิดประเทศจากสถานการณ์โควิดนะครับฉะนั้น ลำดับต่อไปนะครับก็ทางผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยก็ได้สั่งการให้กองบังคับการปราบปรามในการทางเศรษฐกิจเนี่ย ไปสแกนดูนะครับสแกนดู
อืม
เพื่อจะได้บังคับใช้กฎหมายได้อย่างทั่วถึงครับ
อ๋อคือเราต้องต้องขยายผลจากโอเคเราเจอเครือข่ายนี้เราต้องขยายผลไปดูเมืองท่องเที่ยว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
สุราษฎร์เป็นยังไงชลบุรีเป็นยังไงแต่ตอนนี้เอาเอาที่ภูเก็ตแก๊งเนี้ยคืออยู่แค่เฉพาะภูเก็ตไหมคะหรือแก๊งเนี้ยจริงๆแล้วเป็นแก๊งที่เชื่อมโยงกับที่สุราษฎร์ด้วยไหมหรือที่ชลบุรีด้วยไหม
ใช่ครับ กลุ่มกลุ่มนี้อยู่ที่ภูเก็ตทั้งหมดครับ
อ๋อแค่ภูเก็ต
ประกอบประกอบธุรกิจอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ ทั้งหมด
อ๋อแต่ว่ารูปแบบการทำงานของตำรวจเราจะไม่ได้หยุดแค่ภูเก็ต
ครับ ถูกต้องครับ
แต่ก็จะใช้โมเดลนี้แล้วขยายไปดูจังหวัดอื่นๆที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมเข้ามา
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ๋อส่วนใหญ่เป็นสุราษฎร์ด้วยใช่ไหมคะชลบุรีด้วย
มี ใช่ครับ
แล้วแล้วที่ผ่านมาที่สุราษฎร์หรือว่าชลบุรีเรามีการจับกุมเครือข่ายลักษณะแบบนี้ได้บ้างไหมคะ
มีครับที่ที่สุราษฎร์เราก็มีมีการดำเนินคดีไปครับแต่ แต่ก็ไม่ได้เครือข่ายใหญ่เท่าเท่าครั้งนี้ที่เรามีการดำเนินคดี
อืมอืม
แล้วก็แถลงผลการปฏิบัติไปครับ
อืมอืมหรือที่ชลบุรี
ครับ
ที่ชลบุรีก็จะต้องต้องขยายผลด้วย
ชลบุรีก็ ใช่ครับ
การทำงานของทางตำรวจสอบสวนกลางก็ดีหรือว่าปอทอสก็ดีเนี่ยเราเรามีการพูดคุยวางแผนกันไหมว่าหลังจากนี้สิ่งที่เราจะต้องทำ step หนึ่ง สอง สาม สี่หลังจากที่เราไปจับได้ที่ภูเก็ตแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงต่อ
ในส่วนนี้ครับเรา กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเราเนี่ยมีเครื่องมืออยู่แล้วนะครับก็คือ ศูนย์ ซี เอ บี Data Center นะครับซึ่งมีการเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยงานรัฐ
อืม
นะครับข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ เข้าออกประเทศนะครับเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรนะครับข้อมูลการจดทะเบียนนิติบุคคลนะครับเราเรามีข้อมูลนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเข้าไปสแกนข้างในดูนะครับว่าการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวเนี่ยหนึ่งเนี่ยเป็นอาชีพที่เขาสงวนไว้สำหรับให้คนไทยไหมนะครับแล้วก็ คนไทยที่เข้าไปถือหุ้นเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอไหม
อืม
ก็นะโอกาสนี้ครับก็อยากจะขอฝาก ผ่านสื่อมวลชนนะครับว่าว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย ถ้าเห็นกับผลประโยชน์ส่วนตัวเล็กน้อยนะครับค่าจ้างไม่กี่พันบาทต่อครั้งเนี่ยในการไปถือหุ้นเนี่ย ผมมองว่าในส่วนนี้มันเกิดผลกระทบ ต่อระบบเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ราคาอสังหานะครับหรือรายได้ที่รัฐควรจะได้นะครับจากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์แต่ละครั้งเนี่ยครับที่เขาต้องไปจด ทะเบียนทำนิติกรรมกันที่กรมที่ดินเนี่ยนะครับในส่วนนี้เขาก็ไม่มีการไปจดแจ้งกันเขาก็มีการแค่ขายหุ้นเปลี่ยนผู้ถือหุ้นกันนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
โอนโอนการถือครองให้กันเลยนะครับรัฐก็สูญเสียรายได้นะครับ
อืม
ซึ่งในส่วนนี้ยังไม่รวมใน ถึง ชาวต่างชาตินะครับที่เข้ามาอยู่ มาอยู่แล้วมา ขอให้บริษัทคนไทยเนี่ยตั้งบริษัทกระดาษนะครับตั้งบริษัทกระดาษขึ้นมาเนี่ย เมื่อเขาได้ work permit ใช่ไหมครับเขาไปเปิดบัญชีธนาคาร อย่างที่ผมนำเรียนว่าถ้าเขาเข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยวนะครับนำเงินมาใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจเราแล้วกลับแล้วกลับไป ในส่วนนี้ก็ถือว่าเราได้ประโยชน์นะครับในในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ครับ
อืมอืมก็เป็นนักท่องเที่ยวชั้นดีใช่
แต่ก็จะมีบางกลุ่มนะครับที่มาแล้วก็ มาขอ work permit มาเปิดบัญชีซึ่งในเคสเนี่ยเราเจอนะครับจากการตรวจค้นบริษัทบัญชีเนี่ย
ค่ะ
เราพบข้อมูลลูกค้าชาวต่างต่างชาติเนี่ยครับ มาขอ work permit กับเขาจำนวนมากนะครับ
อืม
แล้วก็พบว่ามีอยู่ห้ารายนะครับที่ไปเปิดบัญชีเนี่ยแล้วแล้วถูกนำไปใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือพัวพันกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับห้ารายเนี่ยเป็นรัสเซียสี่นะครับแล้วก็เป็นชาวอินโดนีเซียหนึ่งรายนะครับซึ่งบัญชีธนาคารที่เขาเปิดเนี่ยถูกนำไปใช้ในการ แลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซี กับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับในคดี romance scam นะครับแล้วก็คดี หลอกให้ติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งซึ่งเป็นปัญหา ระดับประเทศอยู่ณขณะนี้นะครับก็จะเห็นว่า
อืม
เมื่อ อ่าเรา มีคนไทยไปให้ความช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยก็อาจจะเป็นช่องว่างให้ชาวต่างชาติพวกนี้ครับไปใช้ในการกระทำความผิดได้ครับ
อืมก็อย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่ต้นรายการจริงๆภูเก็ตเนี่ยมันเป็นเหมือนจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวเนาะทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติแต่กลายเป็นว่าทุกวันนี้ภาพจำอะค่ะเวลาเราพูดถึงภูเก็ตอุ๊ยไม่เอาไม่อยากไปอะรู้สึกว่าเมืองมาเฟียหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเองทางเจ้าหน้าที่หรือว่าตำรวจเองหลังจากนี้คือเราก็อาจจะต้องบุกแล้วก็ทลายแก๊งพวกนี้ให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นการคืนการจัดสรรทรัพยากรมาสู่คนไทยจริงๆเชื่อว่าถ้าทำจริงๆจังๆเนี่ยมันมันน่าจะเห็นผลเป็นรูปธรรมชัดเจนภายในไทม์ไลน์เวลาใช้เวลานานไหมคะมันแก้ได้ไหม
ครับ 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 การแก้ปัญหานะครับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็เป็นหนึ่ง หนึ่งในหน่วยที่ต้องเข้ามาร่วม ในการปฏิบัติการนะครับ
ก็อาจจะต้องทำกันกับทุกแบบหลายหน่วยงาน
ถูกต้องครับ เพราะเพราะเราเนี่ยเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายนะครับ
ค่ะ
หลังจากนี้ก็เชื่อว่าหน่วยงานภาครัฐนะครับก็จะได้ ช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับแล้วก็ กวดขัน
อ่า
นะครับในในส่วนที่เรารับผิดชอบอยู่นะครับ
แล้วก็ฝากไปที่ท่านผู้ชมด้วยถ้าเห็นปมไหนที่มันดูเป็นเรื่องผิดกฎหมายก็แจ้งเข้ามาได้ไม่รู้จะแจ้งไปที่ไหนก็
ครับ
ซี ไอ บี ก็ได้
ใช่ครับ
ตำรวจสอบสวนกลางนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านพันตำรวจเอกกิตวรทัศน์นะคะขอบพระคุณค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ